ใช่ มันเหมือนเคนจิ ไม่ใช่เกนจิ นั่นโทรศัพท์ฉันนะเว้ย เชี่ยอะไรเนี่ย เอ่อ โอเคปะเนี่ย หยุดตบสักทีสิเว้ย เอาจริงดิ เป็นอะไรวะเนี่ย นี่คือวันฆ่าเคเจ เอาจริงมันเป็นวันพรุ่งนี้ไงนะ
เทศกาลฆ่าเคเจ
แต่ก็นะ เอาจริงมันก็มีอีกหลายพวกอะนะ เอ่อ ฉันจะโทรกลับทีหลัง อ่า ใช่ มันคือตอนนี้แหละเคเจ โทษทีว่ะ ฉันลืมดูนาฬิกาว่ะ
お前はもう
ไม่ เราจะไม่ทำแบบนั้น
死んでいる。
หลังจากที่เคเจถูกตบ
เอาล่ะ ฉันน่ะ ฉันน่ะจะไม่ จะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้ว ไม่อีกแล้ว ถ้าเขาอยากรู้มันจะเป็นยังไง งั้นมาทำมันกัน
หลายวันผ่านไป
โอ้ ดูสิใครมา โอ้โอ้ ฉันหวังว่าแกจะพร้อมนะ เพราะว่าฉันน่ะ โคตรจะพร้อมเลยว่ะ ฉันอยู่ในสภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเรื่องนี้ แม่งเลย นี่ไม่ใช่วันฆ่าเคเจเว้ย ยี่สิบ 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 ลูกเตะล่วงหล่น ในที่สุด มันก็จบแล้ว เฮ้แอสลีน่า
มึงไม่โง่พวก นี่ก็คือจุดเริ่มต้น หลังจาก เค เจ กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถหยุดเขาหรือฆ่าเขาได้ วันฆ่า เค เจ ก็ได้จบลง และไม่มีใครเคยได้ยินชื่อนั้นอีก
ใช่พวก และฉันก็ชอบแบบว่าที่มันไม่มีตัวเจในแคสนะ และเขาก็พูดว่ามันบ้ามาก ใช่ไหมล่ะ เคเจ มึงมาทำอะไรที่เนี่ย ใครสักคนมันส่งแอสซิน่ามาหาฉันน่ะสิ และเราก็จะจัดการมันด้วยนี่ ฮะ แล้วทำไมมึงถึงมีนั่นนะ ก็เอาไว้เผื่อนายลืมไงล่ะ ยี่สิบ ยี่สิบ ดูแตะล่วงล้น นั่นถือว่าช้ามากนะ ทักษะการต่อสู้ของมึงไม่โง่อะ <coughs> นี่เคเจ <coughs> แกนะแข็งแกร่ง มาทายกันว่าฉันจะสามารถหยุดแกได้ไหม เข้ามา แสดงให้ฉันเห็นสิ ถึงการต่อสู้นะ ช่างน่าประทับใจ แกทำให้ฉันต้องใช้พลังถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ฉันน่ะจะต้องเรียกสแตนออกมาแหละ พลังแห่งกล้าม แกรู้ไหมพลังนี้มันทำอะไรได้นะ เขาสามารถเรียก เค้กวันเกิด นั่น เอ่อ แม่งโง่ชิบหายเลยวะ ใช่ จริง แม่งแล้วฉันก็เหมือนจะแบบจะพูดว่าเฮ้ยนี่มึงจำอันนี้ได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ฉันสาบานได้ตายนะว่าแม่งโคตรจะบ้าเลยอ่ะ เบอร์นี่มันพวกก่อกวนกันเหรอ เอาจริงดิ ฉันเริ่มเบื่อกับเรื่องนี้นะ เดี๋ยว ไม่ โอ้ นี่จะเข้ามาใกล้ฉันหรืองั้นเหรอ เอาล่ะ ถ้าพวกแกจะทำอย่างนี้ ยังไงก็ตาม นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ไคเจรูปแบบที่ยี่สิบ ห้าฤดู ไปตายซะ และก็ปิดท้ายด้วย เค เจ รูปแบบที่ยี่สิบ ระเบิดมวลสาร ฉันคิดว่าฉันกำจัดพวกแกหมดแล้วซะอีก พวก นี่มันเริ่มจะผิดกันไปใหญ่แล้วนะ เกิดอะไรขึ้นอะ นั่นน่ะไม่เหมือนเดิม ฉันเบื่อกับเรื่องนี้เต็มทนละ ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งคู่นี่แหละ
ฉันพร้อมแล้วล่ะ
เสียงนั่นมัน ทำไมพวกเราไม่เตะเข้าที่จมูกเขาสักทีวะ อย่างนั้นเหรอ ในที่สุดพวกแกก็เผยตัวตนออกมาสักทีนะ สเตล แล้วก็ คิงงั้นเหรอ เดี๋ยวสิ เมื่อกี้ยังคุยโทรศัพท์กันอยู่เลยนะ
พวกเราไม่มีเหตุผลที่ต้องคุยเรื่องไร้สาระนี่
มันแน่นอนว่าแกหยุดพวกเราไม่ได้ เสียงนั่นน่ะ ฟังดูอวดดีเชียวนะ ไม่ได้อวดดี แต่เรามั่นใจ เข้ามาสิ นายน่ะก็รู้ บางชั้นฉันก็คิดนะ ว่าถ้าเรื่องในวันนั้นไม่เกิดขึ้นน่ะ แต่ว่านะ ตอนนี้มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้น่ะ มันคือจุดจบ ไคเจ การโจมตีรูปแบบที่ยี่สิบเอ็ด การบิดเบือนมิติขั้นสูงสุด เซอร์ไพรส์ อะไรนะ พวกเราอะนั่งนึกกันอยู่นานนะว่าจะซื้ออะไรเป็นของวันเกิดให้นายดีนะ พวกนายพังโทรศัพท์ฉัน และก็ซื้อเครื่องใหม่ให้ฉันเนี่ยนะ นี่รุ่นใหม่เลยนะ รุ่นที่สามน่ะ แล้วทำไงกับข้อมูลเก่าฉันนะ เออ ยังไงก็ตาม เอาโทรศัพท์มาได้ละ เอ้ย เชี่ย
นี่ก็คือบทสรุปและวิธีที่ทำให้ เค เจ นั้นกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครหยุดหรือฆ่าเขาได้ นั่นก็ไม่ใช่แบบเดียวกับโทรศัพท์เครื่องใหม่ของเขา
なぜならば、これで終わりだからだ。ケージェーにじゅういちもか。無限柔軟作戦。時々、あの日を経験していなかったら、俺は今どうなってるかって考えることがあるんだ。